ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยทุ่งหญ้าสีเขียวมีเจ้าหมาน้อยชื่อมะลิมะลิเป็นหมาที่น่ารักและมีนิสัยชอบผจญภัยทุกวันมะลิจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆสัตว์ในหมู่บ้านทั้งแมวสีขาวชื่อจริงๆกระต่ายน้อยชื่อตุ้มตุ้ยและนกน้อยชื่อเจี๊ยบเจี๊ยบ วันหนึ่งขณะที่มะลิและเพื่อนๆกำลังเล่นกันในทุ่งหญ้าพวกเขาสังเกตเห็นทางเดินเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้เมื่อพวกเขาเดินตามทางเดินนั้นไปพวกเขาพบกับถ้ำลึกลับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมะลิรู้สึกตื่นเต้นและชวนเพื่อนๆเข้าไปสำรวจในถ้ำภายในถ้ำมีคริสตัลที่เปล่งแสงระยิบระยับทำให้ถ้ำมีแสงสว่างสวยงามอย่างน่าทึ่งในถ้ำยังมีภาพวาดโบราณที่เล่าเรื่องราวของนักผจญภัยที่เคยเข้ามาสำรวจถ้ำนี้พวกเขาพบข้อความที่สลักไว้ว่าผู้ที่มีหัวใจกล้าหาญและจิตใจดีจะได้รับของขวัญจากถ้ำแห่งนี้ มะลิและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะสำรวจลึกเข้าไปในถ้ำพวกเขาเจอกับอุปสรรคมากมายทั้งทางเดินที่ลื่นและแคบหินที่ต้องปีนป่ายและแม่น้ำใต้ดินที่ต้องข้ามแต่ด้วยความกล้าหาญและความร่วมมือพวกเขาก็สามารถผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ ในที่สุดพวกเขามาถึงห้องใหญ่ที่มีแสงสว่างจากคริสตัลมากมายในห้องนั้นมีหินสลักรูปหัวใจและข้อความว่าขอบคุณสำหรับความกล้าหาญและจิตใจดีของพวกเจ้าพวกเจ้าจะได้รับพลังแห่งความรักและความสามัคคีในการผจญภัยครั้งต่อไป หลังจากที่มะลิและเพื่อนๆได้รับพลังแห่งความรักและความสามัคคีพวกเขาก็กลับมาที่หมู่บ้านทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจกับความสำเร็จของพวกเขามะลิและเพื่อนๆใช้พลังนี้ในการช่วยเหลือและดูแลเพื่อนๆสัตว์ในหมู่บ้าน พวกเขาช่วยกันสร้างที่พักใหม่ให้กับสัตว์ที่ไม่มีบ้านร่วมมือกันในการเก็บเกี่ยวผลไม้และผักเพื่อแบ่งปันกันและจัดกิจกรรมสนุกสนานเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่บ้าน เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จและความสามัคคีที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านมะลิและเพื่อนๆตัดสินใจจัดงานเทศกาลแห่งความสุขมีการแสดงดนตรีการเต้นรำการเล่าเรื่องราวและการแบ่งปันอาหารงานเทศกาลเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจ หลังจากงานเทศกาลแห่งความสุขผ่านไปได้ไม่กี่วันหมู่บ้านก็ได้รับข่าวดีว่านกผู้รอบรู้จากแดนไกลกำลังจะมาเยี่ยมเยือนหมู่บ้านทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและเตรียมตัวต้อนรับแขกพิเศษนี้นกผู้รอบรู้ชื่อเฟยเฟยมีความสามารถในการเล่าเรื่องราวและให้คำปรึกษาที่มีค่า เมื่อเฟยเฟยมาถึงหมู่บ้านมะลิและเพื่อนๆต้อนรับด้วยความยินดีเฟยเฟยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยที่เขาเคยเผชิญและสอนให้มะลิและเพื่อนๆเข้าใจถึงความสำคัญของการเรียนรู้และการฟังคำแนะนำจากผู้อื่น เฟยเฟยยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างชุมชนที่ยั่งยืนและมีความสุขเขาเน้นว่าการร่วมมือกันและการแบ่งปันเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสังคมที่เจริญรุ่งเรือง ด้วยคำแนะนำจากเฟยเฟยมะลิและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะสร้างสวนแห่งความรู้ในหมู่บ้านสวนนี้จะเป็นที่ที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้และแบ่งปันความรู้กันได้พวกเขาปลูกต้นไม้หลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและจัดตั้งห้องสมุดเล็กๆที่มีหนังสือและข้อมูลเกี่ยวกับธรรมชาติและการดูแลสิ่งแวดล้อม ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขที่ได้มีสวนแห่งความรู้พวกเขามาร่วมกันปลูกต้นไม้จัดการกับขยะและเรียนรู้วิธีการดูแลธรรมชาติ วันหนึ่งขณะที่มะลิและเพื่อนๆกำลังทำงานในสวนแห่งความรู้พวกเขาพบกับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาในหมู่บ้านเพื่อนใหม่นี้เป็นเต่าชื่อเต๋อที่เดินทางมาจากทะเลไกลเต๋อมีความรู้และประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับทะเลและการรักษาสมดุลของธรรมชาติในทะเล เต๋อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการดูแลทะเลและสัตว์ทะเลให้กับมะลิและเพื่อนๆพวกเขาได้เรียนรู้วิธีการเก็บขยะในทะเลวิธีการอนุรักษ์ปะการังและการดูแลสัตว์ทะเลที่บาดเจ็บ ด้วยความร่วมมือจากทุกคนในหมู่บ้านและเพื่อนใหม่จากแดนไกลหมู่บ้านได้เจริญรุ่งเรืองและมีความสุขมากยิ่งขึ้นพวกเขาสร้างสังคมที่ยั่งยืนและมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน มะลิและเพื่อนๆรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตที่สดใสพวกเขาสัญญาว่าจะดูแลและรักธรรมชาติต่อไปด้วยความมุ่งมั่นและจิตใจดี วันหนึ่งขณะกำลังทำงานในสวนแห่งความรู้มะลิและเพื่อนๆได้รับข่าวจากเต๋อว่าทะเลที่เขามาจากนั้นกำลังประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงมีการระบาดของขยะและมลพิษที่ทำลายบ้านของสัตว์ทะเลและเต๋อต้องการความช่วยเหลือจากหมู่บ้าน มะลิและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังทะเลเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาพวกเขาเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางและเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดการกับขยะทะเลและการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล เมื่อมะลิและเพื่อนๆมาถึงทะเลพวกเขาพบกับขยะทะเลที่ปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ทั้งพลาสติกถุงลมน้ำและขยะอื่นๆที่ทำให้สภาพแวดล้อมในทะเลย่ำแย่พวกเขาทำงานร่วมกันในการเก็บขยะและนำมันกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อการรีไซเคิล นอกจากนี้พวกเขายังช่วยฟื้นฟูปะการังที่ได้รับความเสียหายโดยการปลูกปะการังใหม่และดูแลสัตว์ทะเลที่บาดเจ็บมะลิและเพื่อนๆร่วมมือกับสัตว์ทะเลท้องถิ่นในการสร้างแหล่งอาศัยที่ปลอดภัยและสะอาด การทำงานหนักของมะลิและเพื่อนๆเริ่มเห็นผลทะเลเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพวกเขายังสร้างพันธมิตรกับกลุ่มองค์กรอนุรักษ์ทะเลและชุมชนท้องถิ่นในการดูแลทะเลในระยะยาว เต๋อและสัตว์ทะเลอื่นๆขอบคุณมะลิและเพื่อนๆสำหรับความช่วยเหลือพวกเขาร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเลและการลดการใช้พลาสติก หลังจากการช่วยเหลือทะเลเป็นที่เรียบร้อยมะลิและเพื่อนๆกลับสู่หมู่บ้านทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกภูมิใจและดีใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทะเล พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือและการทำงานร่วมกันสามารถสร้างผลกระทบที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมพวกเขาสรุปประสบการณ์ที่ได้จากการเดินทางและนำความรู้มาปรับใช้ในหมู่บ้าน ด้วยความรู้ที่ได้รับจากการเดินทางมะลิและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะขยายโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กว้างขึ้นพวกเขาเริ่มต้นโครงการใหม่ในการปกป้องและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในพื้นที่รอบข้าง หมู่บ้านเริ่มมีกิจกรรมการศึกษาสำหรับเด็กๆเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนและการลดขยะทุกคนร่วมมือกันในการสร้างอนาคตที่ดีและยั่งยืนสำหรับทุกชีวิต เพื่อให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแพร่หลายมากยิ่งขึ้นมะลิและเพื่อนๆจัดตั้งค่ายการศึกษาในหมู่บ้านสำหรับเด็กๆจากหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียงค่ายนี้มีการสอนเกี่ยวกับการดูแลธรรมชาติการจัดการขยะและการปลูกต้นไม้ เด็กๆได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่สนุกสนานและมีประโยชน์เช่นการสร้างต้นไม้จากเมล็ดการทำปุ๋ยหมักจากขยะอาหารและการสร้างงานศิลปะจากวัสดุรีไซเคิลทุกคนมีความสนุกสนานและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่า ขณะที่ค่ายการศึกษากำลังดำเนินไปมะลิและเพื่อนๆได้รับข่าวเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในภูเขาใกล้เคียงภูเขาได้รับผลกระทบจากการทำลายป่าและการลักลอบขุดดินซึ่งทำให้เกิดดินถล่มและน้ำท่วม มะลิและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะออกไปช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบพวกเขารวบรวมทรัพยากรและทีมงานเพื่อไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและทำงานร่วมกับชุมชนในการฟื้นฟูพื้นที่ มะลิและเพื่อนๆเริ่มต้นการฟื้นฟูภูเขาด้วยการปลูกป่าใหม่เพื่อป้องกันการดินถล่มพวกเขาทำงานร่วมกับชาวบ้านในการสร้างระบบระบายน้ำที่ดีและจัดทำแผนการจัดการป่าไม้เพื่อป้องกันการทำลายที่เกิดขึ้นอีก พวกเขายังจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ชุมชนเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าและการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนทุกคนร่วมมือกันเพื่อฟื้นฟูภูเขาและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต หลังจากการฟื้นฟูภูเขาเป็นที่เรียบร้อยชุมชนและหมู่บ้านจัดงานเฉลิมฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นพวกเขาขอบคุณมะลิและเพื่อนๆสำหรับความช่วยเหลือและความมุ่งมั่นในการดูแลสิ่งแวดล้อม งานเฉลิมฉลองเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ ทุกคนร่วมกันทำอาหารและจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในการฟื้นฟูภูเขาและการสร้างอนาคตที่ดี ด้วยความสำเร็จในการฟื้นฟูภูเขาและการจัดตั้งค่ายการศึกษามะลิและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะมองไปข้างหน้าและสร้างโครงการใหม่ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพวกเขามุ่งมั่นที่จะนำประสบการณ์และความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการสร้างอนาคตที่ดีและยั่งยืน มะลิและเพื่อนๆสัญญาว่าจะเดินหน้าต่อไปในการดูแลธรรมชาติและช่วยเหลือชุมชนพวกเขารู้ว่าการทำงานร่วมกันและการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างโลกที่ดีและยั่งยืน